ไทบ้านนอกเด้อ ลมหนาวพัดแหง หอมดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ ลมหนาวพัดมาคราใด หัวใจหนาวสั่นสถานโบราณเพิ่นว่าหนาวฟ้านั้นต้องฟิงไฟ แต่หากว่าหนาวหัวใจ ต้องหาคนมาแอบอิง คิดถึงทุกคนคือฮอดลุงพลคนมากมีน้ำใจ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทย บ่ลืมคิดถึงเสมอจากหนุ่มผู้ไทย หัวใจรักมันเพียงเธอ อย่าปล่อยพี่ไทยคอยก้าในคืนลมหนาวพัดมา ลมหนาว
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับลุงพันธ์ไทบ้านนอกเด้อนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจนะครับที่ได้มาธุระนะครับกับทาง คุณป้าสวนผักนะครับพร้อมกับทาง น้องแอดมินเนาะน้องแอนครับพี่น้องนะครับก็เดินทางนะครับมาทำภารกิจนะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วทางคุณป้าสวนผักเพิ่นก็เลยบอกว่าเนื่องจากว่าในส่วนของ ใบบุญนะครับ ก็ใช้งานมาเนาะ เป็นช่วงที่หน้าฝนด้วยนะครับแล้วก็เพื่อความสะอาดทั้งภายนอกภายในนะครับมาดูดฝุ่นหรืออะไรต่างๆเพิ่นก็เลยนะครับเอามาทำความสะอาดครับพี่น้อง ต้องขอขอบคุณทางพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่มาเป็นกำลังอกกำลังใจรวมถึงคอมเมนต์ต่างๆนะครับพี่น้องที่พี่น้องคอมเมนต์มาผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับก็ดีอกดีใจนะครับที่พี่น้องให้กำลังอกกำลังใจนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางคุณป้าสวนผักพร้อมกับทาง ลุงช่างเพิ่นด้วยนะครับที่เพิ่น ได้ให้โอกาสเนาะในการทำคลิปอะไรต่างๆนะครับต้องขอกราบคุณอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับในช่วงเวลาบ่ายครับประมาณ สี่โมงครับเราก็ได้เดินทางมาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกกอกบ้านนาภูผาเหล็กไฟ นะครับ มื้อนี้ตั้งแต่ช่วงเวลา หกโมงเช้าครับพี่น้องนะครับเดินทางจาก จำปาดงครับ วังปู่ปาริจิตนาคราช ชุมชน ลุงช่างกับป้าสวนผักครับ มุ่งหน้าขึ้นมาทางเหนือเลยพี่น้อง นะครับ เดินทางมาถึง กกอก บ้านนาภูผาเหล็กไฟก็ประมาณสัก แปดโมงครับ แปดโมงเศษๆครับ เสร็จจากนั้นเราก็มีภารกิจที่เดินทางมุ่งหน้า เลาะไปตามภูเขาครับโคดโคดโค้งโค้งตรงไปปุ๊บ ฮอด มุกดาหารครับพี่น้องนะครับก็ ทางป้าสวนผักเพิ่นมีภารกิจครับอยู่ที่มุกดาหารเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ก็ฝากไปดูในรายละเอียดนะครับ ในคลิปช่อง ป้าแตน Channel กับช่องมนโอม Channel ด้วยนะครับพี่น้อง เวลาไปเยี่ยมไปยามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ใบมะกรูด ด้วยนะครับพี่น้องนะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจต่างๆก็มุ่งหน้าเดินทางกลับครับพี่น้อง ออกจากพุ่นก็ประมาณ บ่ายสองโมงครึ่งครับ ก็มาเส้นเก่าเส้นเดิมครับพี่น้องนะครับ มาตามภูเขาเหล่ากานะครับพี่น้องผ่าน ภูต่างๆเลาะมาตามภูเหล็กไฟพุ่นละพี่น้องเลยเทือกเขาเส้นนี้นะ อืม ตอนนี้อยู่ที่ กกอกมะนาภูผาเหล็กไฟนะครับหน้าหน้าบ้าน ลุงช่างกับป้าสวนผักครับพี่น้อง ก็พอสมควรเติบอยู่ได้พี่น้องเลย ก็ยังไข้แต่ฝนบ่ตกครับ ฝนบ่ตกมื้อนี้นะครับแต่ว่าขากลับนี่บ่ฮู้จักคือกันพี่น้อง ก็อย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอฝากในส่วนของ ผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับทุกตัวด้วยนะครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำเซรั่มซีโบทอนพัดเบต้ากูแคนทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้เนาะ ครีมกันแดดแล้วก็ในส่วนของสบู่ฮันนี่โซฟนะครับพี่น้อง add ไลน์ ที พี Skin Official เด้อ นะครับอ่ะล้อโทรหาไปเลยนะครับเราอยากเอาเป็นชุดเป็นโปรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับได้เลยครับพี่น้องเอาที่พี่น้องสะดวกเอาที่พี่น้องสบายใจนะครับ หนึ่งกำลังใจหนึ่งผลิตภัณฑ์เหมือนเก่าเหมือนเดิมครับ หรือว่าหนึ่งชุดหนึ่งโปรหนึ่งชุดหนึ่งกำลังใจครับพี่น้อง ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับน้ำจิตน้ำใจของพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านที่มาเยี่ยมมายามมาให้กำลังกำลังใจ นะครับ อ่าเบิ่งคลิปเบิ่ง โฆษณาต่างๆไลฟ์สดไลฟ์สดอะไรต่างๆทั้งหมดทั้งมวลนะครับ รวมไปถึงนะครับ ในการให้การสนับสนุนในส่วนของผลิตภัณฑ์ของมนต์อมโฮมซับทุกตัวเนาะ ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงแล้วก็อำนวยอวยพรให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะพี่น้องเลย มีความสุขกายสุขใจมีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับผม สาธุสาธุครับ แล้วก็ต้องขอกราบขอบคุณนะครับทาง ทีมแอดมินนะครับทางคุณพี่ สุภชัยคำพิระนะครับ ที่เพิ่น ทำปกคลิปสวยๆให้นะครับพี่น้องนะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณ เป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ขอบคุณทางคุณพี่สุภชัยนะครับ อ่าไม่ว่าจะเป็นบุญทานการกุศลอะไรต่างๆนะครับ ต่อยอดกฐินต่อยอดผ้าป่าหรือว่ามีกิจกรรมสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สามารถร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ก็เป็นตัวแทนของทีมแอดมิน ลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อครับ ได้ร่วมด้วยในทุกครั้งไป แล้วก็ต้อง อ่า ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ได้ทำปก คลิปให้ครับโอ้เยี่ยมเลยนะครับพี่น้อง สำหรับวันนี้เนาะนะครับก็สี่โมงแลงกว่าๆนะพี่น้อง นะครับบรรยากาศอยู่กกอกวานาภูผาเหล็กไฟนี่ก็โอ้นะครับ ท้องฟ้า สีครึมๆเลยพี่น้องเลย แต่ว่า ก้อนเมฆเป็นสีขาวครับพี่น้อง โอ้มองนั้นมันครึมๆว่าก้อนเมฆออกสีเทาๆแต่ทาง หลังของพ่อปู่เดิมไปลานของพ่อปู่เก่านี่เนาะ โอ้เป็นสีขาวสวยงามเลยพี่น้องเลย นะครับเดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับผม สบายดีครับ จ้า
เหล็กไฟ ลมหนาวพัดมาคราใด หัวใจหนาวสั่นสะท้าน โบราณกันว่าหนาวฟ้านั้นต้องฟิงไฟ แต่หากว่าหนาวหัวใจ ต้องหาคนมาแอบอิงคิดถึงทุกคนคือทอดพ้นคนมากมีน้ำใจ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทยบ่ลืมคิดถึงเสมอจากลุงผู้ไทยหัวใจรักมันเพียงเธออย่าปล่อยพี่ไทยคอยกัน ในคืนลมหนาวพัดมา ลมหนาวพัดมาอีกคราแล้วเนาะคนที่เฝ้ารอต้องทนหนาวใจอีกนาน
ต้นมาตะกบเนี่ยครับ
บ่ลืมสัญญาในคืนที่มีแสงจันทร์
ตอนเอามานี่โอ้ยเพียงเอวเนี่ยครับพี่น้อง คำว่าเพียงเอวนี่ประมาณห้าสิบ
ยังจำจำคำคืน
ห้าสิบเซนนี่แหละ
สองเฮานั้นเคียงคู่
โอ้กกหมากอัน
ลมหนาวพัดมา
อันนี้ยังอยู่เลยพี่น้อง
เห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่นคิดไปก็เหมือนใจคน
นี่ กกหมักยมเขาก็ยังอยู่ ป้ากกหมากตะกบมีมากอยู่บ่
หมอกลงมันไม่มีสัจ
เบิ่งมึงดู ป้าโต โอ้โห พี่น้องเอ้ย หมากตะกบขึ้นหน่วยใหญ่แท้นี่ป้า โต แดงยังครึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย
หรือใจคนไม่พ้นสัจธรรมดอกนะ
โอ้ หอมอร่อยนะอย่าบอกใครเชียวนะนี่ ปอ
หาก
ตัวนะครับกบมาตะกบใหญ่แล้วเนาะทั้งพี่ นะครับโอ้ยมากหลายขนาดครับพี่น้อง
ไม่เป็น
รสชาติเขาจะออกหวานหวานเลยพี่น้อง
ลุงพันไทยบ้านนอกเด้อ
หวานหวานครับพี่น้อง อืมโอ้นี่ ใบไม้ร่วงหล่นมาตะกบก็ร่วงหล่นด้วยเส้นกันนะครับพี่น้อง อืมก็เป็น อาหารของนกของหนูอืม
คน
รวมไปถึงอาหารของเฮาพร้อมแล้ว
คนมากมีน้ำใจ
เก็บตะกบครับพี่น้อง โอ้
เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทยบ่ลืมคิดถึงเสมอจากหนุ่มผู้ไทยหัวใจรักวันเคียงเธอ
หน่วยใหญ่แท้อ๋อหน่วยใหญ่พอดอก อืม อย่าบอกใคร
ไม่ปล่อยพี่ไทยคอยเก้อในคืนลมหนาวพัดมา
<laughs> แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ลมหนาวพัดมาอีกครั้ง
อืมหายห่วงหายห่วง
คนที่เฝ้ารอต้องทนหนาวใจอีกนา
รสชาติหวานครับพี่น้อง สุดยอดเลยหมากตะกบ
น บ่ลืมสัญญา
โอ้ตัวนี้เน่าแล้วพี่น้องเอ้ยเอาขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับสิพาเบิ่งบรรยากาศต่างๆทั่วไปสวัสดีครับเบนโกกอกครับ ไปยังไงมายังไงครับ
ก็
เอายังมาฝากเนาะนี่เนาะ
พอดี พอดีวันนี้อ่ะเอ่อมี เอฟ ซี จากต่างแดน
ครับผม
ว่าส่งมอบเห็ดเอ่อเห็ดเผาะ
โอ้เยี่ยม
ของเราภูบ้านเราเนี่ย
เยี่ยม
ให้กับนะคุณป้าสวนผัก ก็เลยจัดการธุระให้เรียบร้อย
ครับ โอ้เยี่ยมเลยขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วย
ค่ะ จริงๆจริงๆอ่ะรอตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว แต่พอดีว่าเอ่อคุณป้าเพื่อนบอกว่าไปธุระเดี๋ยวให้เพื่อนกลับมาแล้วก็ส่งมอบแล้วเดี๋ยวจะได้เอากลับไปเลย
ครับผม เยี่ยมขอบคุณมากครับผม
ได้ทานกันทั้งนาเลย
ครับขอบคุณครับโอ้สุดยอดเลยเยี่ยม
เยอะมาก ใช่ ขอบคุณพี่ใหญ่เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศ
ครับผม
เพื่อนก็สั่งด่วนมาว่า วันนี้ได้ยินข่าวว่าเพื่อนจะมาที่นี่ก็เลยว่า ส่งมอบเลยนะ โอเค
ขอบคุณเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับครับสวัสดีครับผมเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้อง
ค่ะเช่นกันค่ะ
มาเบิ่งห้วยบุ้งก่อนครับพี่น้อง โอ้ยต้นไม้ต้นตอกที่เคยปลูกไว้ใหญ่หมดแล้วครับพี่น้องนะครับ โอ้นะครับบอกว่าจะเป็นต้นคูณต้นมะขามต้นมะตะกบนะครับพี่น้องต้นตะขบนะ ต้นคูณต้นนี้ก็โอ้ยประมาณห้าเมตรแล้วพี่น้องความสูงผู้ ต้นมะขามต้นนี้เนี่ยยังอยู่อู้หูเจียวเลย ตอนนั้นปลูกไว้ครับพี่น้องมีต้นมะขามแล้วก็ทองอุลอกทองอุไร เอามาเบิ่งห้วยบุ้งก่อนพี่น้อง เป็นภูเขาเลยพี่น้องไอ้ทางนี้ก็สวยงามนะครับพี่น้อง
บ้านนอกเด้อ
เพิ่นยังไม่ได้ทำการดำนาเลยครับปีนี้
ลมหนาวพัดเพ
โอ้
หอมดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ
นะครับก็เป็น อาหารของนกของหยางแล้วต้น
ลมหนาวพัดมาคราใด
หมากตะกบเนาะช่วงนี้หมากตะกบเต็มนะครับพี่น้อง
หัวใจหนาวสั่นสะท้านโบราณเพิ่นว่าหนาวฟ้านั้นต้องฝี
ต้นใหญ่สูงประมาณสิบกว่าเมตรพุ่นละ ป้าโต
ไฟ
สวยงามครับ
แต่หากว่าหนาวหัวใจ
ต้นใหญ่ต้นโตอย่าบอกใครเชียวครับ
ต้องหาคนมา
นี่วันเวลาเนาะ
คิดถึงทุกคนคือฮอดลุงพลคนมากมีน้ำใจ
สรรพสิ่งสรรพสัตว์นะครับรวมถึงต้นไม้ใบหญ้า ก็เติบโตไปตามกาลเวลาและขณะเดียวกันก็ร่วงโรย
เอฟซีทั่วโลกทั่วไทย
นะครับไปตามกาลเวลาด้วยเช่นกันนะครับพี่น้อง
บ่ลืมคิดถึงเสมอจากลุงผู้
โอ้ยกอไผ่นี่ครับพี่ลึกเนาะ
หัวใจรักมันเพียงเธอ
ได้การเลยครับพี่น้อง นี่เทียนหยดเรายังสวยงามเหมือนเดิมครับ
อย่าปล่อยให้ใครคอยกันในคืนลมหนาวพัดมา
อู้ หู
ลมหนาวพัดมาอีกคราแล้วโน คนที่เฝ้ารอต้องทนหนาวใจอีกนาน บ่ลืมสัญญา ในคืนที่มีแสงจันทร์ ยังจำค่ำคืนวันนั้นสองเขานั่งเคียงคู่กัน ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่นคิดไปก็เหมือนใจคน หมกวุ่นไม่มีสักจาง นี่หรือใจคนไม่พ้นสัจธรรมดอกนา หากบุญหนุนนำพัด
อันนี้ก็ต้นมะตะกบต้นใหญ่อีหลีครับพี่น้อง
ไม่เป็นมัน
อ๋อตัว
ไทยบ้านนอกเด้อ
ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นมะเดื่อนะครับ พี่น้องนะครับ ขึ้นนะครับ อยู่ระหว่างนะครับนี่อยู่ในช่องว่างระหว่าง ปูนครับพี่น้องนะครับ โอ้เติบโตได้พี่น้องเลยนี่ มะเดื่อเลยพี่น้องเลย นะครับ ต้นใหญ่ต้นโตก็มาจากพุ่นละต้นพันธุ์ครับพี่น้อง
ลุงพลคนมาก
ต้นมะเดื่อ
น้ำใจ เอฟ ซี ทั่วโลก
โอ้มะขามต้นนี้ก็มาตามแนวเดียวกันเลยครับพี่น้องนี่
คิดถึงเสมอ
โอ้เอาไปใส่ต้มกบตรงนี้เนาะยอดมะขามปัดเอ้ยอย่าบอกไผ่เลยครับพี่น้อง นี่นี่ก็อีกหนึ่งต้นครับ
คอยกันในคืนลม
กกจานปลูกไว้ก็ใหญ่แล้วพี่น้องผู้
ลมหนาวพัด
ดอกจานบานสะพรั่งหน้าแล้ง
ต้องทนหนาวใจ
นี่ใหญ่ท่วมหัวแล้วพี่น้อง
บ่ลืมสัญญา
นอกเหนือจากนั้นนะครับ
ที่มี
เจ้าเก่าเจ้าเดิมคือ ฝ้าย
วัน
นี่ ต้นฝ้ายนี่ครับพี่น้องครับยังอยู่ครับ บ่ไปใส่ต้นฝ้ายนี่โอ้ยพิลึกพิลึกพิลึก ฝ้ายเป็นดอกเป็นอย่างเรียบร้อยครับ มีอันนี้คือนวลฝ้ายนะครับพี่น้องนี่ธรรมดาก็เก็บเกี่ยวแหละครับพี่น้องเราก็เก็บเอานวลอันนี้ นะครับเอาไปเข็นฝ้าย นะครับไปเอาเมล็ดออกเอาเม็ดฝ้ายมันออกก็ไปเข็น คำว่าเข็นฝ้ายคือทำให้มันเป็นเส้นเป็นเส้นนะพี่น้อง นะครับ โอ้ พี่น้องรุ่น หกสิบเจ็ดสิบให้นำให้หลังนี่จื่อได้อยู่ดอก อันนี้ดอกฝ้ายนะครับพี่น้องสวยอย่าบอกใคร ตอนเช้าเป็นสีนึงตอนแรกเป็นสีนึงนะพี่น้องเอ้ยดอกฝ้ายนี่ สีชมพูอ่องต้องเลยนะพี่น้องนะ สวยอย่าบอกใครตรงนี้นะครับเป็นป้ายที่เพื่อนมาปักไว้ตั้งแต่สมัยนั้นนะครับพี่น้อง ขณะเดียวกันนะครับ นี่ นี่
พัดมาคราใด หัวใจ
กระดุมทองนี่ครับพี่น้อง เป็นพืชที่คุมหญ้าได้ดีมากนะครับนี่
ต้องฟิง
งามครับนี่ โอ้ บ่แม่นธรรมดาเลยนี่
ต้องหาคนมาแอบอิง
สวยจริงๆอันนี้เป็นพืชคุมหญ้าได้ดีมากนะครับพี่น้อง คันมีอันนี้นี่โอ้ยพี่น้องหญ้าบ่มีการขึ้น คุมดินเลยครับพี่น้อง
จากลุงผู้ไทยหัวใจรักมัน
ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นดอกเฟื่องฟ้าที่เราปลูกไว้เนาะ นะครับก็ออกดอกนะครับมากมายหลากหลายสี ก็มีความสวยงามนะพี่น้องเลยนะครับ
ที่เฝ้ารอ
นะครับก็สวยงามไปอีกแบบครับ แล้วก็อยู่ในช่วงของฤดูฝนเนาะฝนตกมาแล้วโอ้ย สีนี้ก็เป็นอีกสีนึงนะครับงามอยู่นี่กัน นะครับ
เคียงคู่กันลมหนาวพัดมา
อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งครับอันนี้ก็สวยงามคือกัน
คิดไปก็เหมือน
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีโอ้งามครับพี่น้อง
มันไม่มีสัจจะ
น้องเห็นตรงบริเวณด้านหน้านะครับเป็นฐานเดิมขององค์พ่อปู่นะครับ
นี่หรือใจคนไม่พ้นสัจธรรมดอกนะ หากมุนนุน
นะครับเป็นตอหม้อครับอยู่นี่ครับ
พัดมา สัญญาคงไม่เป็นมัน ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อเด้อเด้อ
ครับ ในส่วนขององค์พ่อปู่ก็จะหันหน้ามาบริเวณด้านนี้นะครับพี่น้องนะครับ เป็นภาพแห่งความทรงจำนะครับพี่น้อง
คิดถึงทุกคน คิดฮอดลุงพล คนมากมีน้ำใจ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทยบ่ลืมคิดถึงเสมอจากหนึ่งผู้ไทยหัวใจรักมันเพียงเธอ
ส่วนที่เห็นอยู่สี่ต้นนะครับ
อยากลอยพี่ไทยคอยเกยในคืนลมหนาว
คือต้นมะฮอกกานีนะครับผม พาพี่น้องไปดูหลังบ้านก่อน
ลมหนาวพัดมาอีกครั้งแล้วเนาะคนที่เฝ้ารอต้องทนหนาวใจ
โอ้โห โอ้โหไปเบิ่งภูเขาครับพี่น้องสวยงาม
บ่ลืมสัญญาในคืนที่มีแสงจันทร์
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของคลองเนาะ ห้วยบุ่งครับ
ยังจำ
บ่มีน้ำครับมื้อนี้ น้ำ
สองเขานั่งเคียงคู่
ยังบ่หลายครับ แต่ก็มีบริเวณ
ลมหนาวพัดมา
ทางเทิงนี่มีอยู่
เห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่นคิดไปก็เหมือนใจคน
นะครับ ก็มีน้ำอยู่ครับแต่ว่า ก็แห้งไปแล้ว
บอกว่ามันไม่
อันนี้ก็เป็นฝายน้ำล้นทางเดินครับ
มีสัญญา
มานี่ก็จะเป็นกอไผ่แต่ก่อนกอน้อยๆครับ
ในคืนที่มีแสง
ตอนนี้ใหญ่แล้ว
จำคำคืนวันนั้นสองเฮานั่งเคียงคู่
สวยงามเป็นภูเขาที่สวยงามจริงๆครับ
ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังร่ว
ไม่ว่าจะเป็นทาง
งหล่น
ภูผาแอก
คิดไปก็เหมือนใจคน
ภูหลวงครับ
บอกว่ามันไม่มี
ส่วนทางนี้ก็ เถียงนาในตำนานครับ โอ้บรรยากาศสวยงามมาดีเลยครับพี่น้อง มาปีนี้เพิ่นยังไม่ได้ได้ดำนาครับ
ใจคนไม่พ้นสัจธรรม
ยังไม่มีการหว่านดำ ใดๆเลยนะครับ
ดอก
ส่วนด้านนี้นะครับ มองไปทางหลังบ้านของลุงช่างนะครับก็จะเห็นต้นกล้วยครับ กล้วยพันธุ์ดีของเพิ่นอยู่พุ่นครับพี่น้อง
ลุงพันธุ์ไทยบ้านนอกเด้อเด้อเด้อ เด้อ
ถ้าเรามองมาด้านนี้เราก็จะ ตะเก่าตะกี้ก็ จะเห็นองค์ปู่ อยู่ทางฟากคลองแบบนี้นะครับ พี่น้อง กับบ่มีต้นตะคบใหญ่แบบนี้แต่เก่า ฟากพุ่นก็เป็นภูผาเหล็กไฟ
เจอเจอเจอลมหนาวพัด
ส่วนริมห้วยนะครับ
หอมดอกสะแป
แต่ก่อนแต่เก่าตะกี้เนาะมันบ่ได้หก
งลมภูเหล็กไฟ
แบบนี้นะครับ พี่น้อง
ลมหนาวพัดมาคราใด
ตอนที่
หัวใจหนาวสั่นสะท้าน
ไปปทุมธานีเนี่ยผม ตอนเย็นครับ
โอวันว่าหน้าฟ้านั้นต้องฟิงไฟ
บ่ายๆแบบนี้ล่ะผมยังปลูกหญ้า
แต่หากว่าหนาวหัวใจ
อยู่ตรง ริมคลองอยู่นี่นะพี่น้องนะ
ต้องหาคนมาแอบอิงคิดถึงทุกคนคือทนพ้นคนมากมีน้ำใจ
ครับ จังรู้ว่าเพื่อนไปปทุมธานีนะครับ ผม
เอฟซีทั่วโลกทั่วไทยบ่ลืมคิดถึงเสมอจากหนุ่มผู้ไทย
ปลูกหญ้าเซ้ยอยู่ครับ จนสุดท้ายนะครับได้ ไปนั่งเครื่องบินครั้งแรกครับ ไปปทุมธานีครับ สมัยนั้น
ในคืนลมหนา พัดมา
อันนี้ตอนนี้ต้นมะตะกบก็ใหญ่แล้วครับ
คนที่เฝ้ารอต้องทนหนาวใจอีกนา
ส่วนอันนี้ต้นผงชูรสนะครับพี่น้อง เอาไปนึ่งโอ้ยแซ่บเป็นแซ่บ
น บ่ลืมสัญญาในคืนที่มีแสงจันทร์
ต้นไม้
ยังจำจำ
ต่างๆที่เราปลูกไว้ก็ยัง สวยสดงดงามเนาะ
ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่นคิดไปก็เหมือนใจ
ส่วนต้นชะโนดยังอยู่นะครับพี่น้องพี่น้องที่ถามหาต้นชะโนดยังอยู่ไหม
บอกว่ามันไม่มีสัจจะ
อยู่นะครับพี่น้อง ต้นมะฮุงต้นนั่นก็ยังอยู่โอ้ยต้นคูนเฮงใหญ่ครับพี่น้องผู้ ต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่าน
นี่หรือใจคนไม่พ้นสัจธรรมดอกนะ
เป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับผมขึ้นห้องคือถึงทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ
พัดมา
หน่วยพรพี่น้องทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง
สัญญาคงไม่เป็นมัน
มีความสุขกายสุขใจ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปเด้
ไทยบ้านนอกเด้อ
อพี่น้องเด้อ
เด้อเด้อ
ขอบคุณหลายๆนะครับผมสบายดีครับ